การเมืองดุเดือดระหว่างพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรเนี่ยก็มีเห็นกันเป็นรายวัน คอลัมนิสต์ก็เลยวิเคราะห์กันแล้วก็ใบ้กันบอกว่าพอไปจับคำพูดนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์และไปจับคำพูดของวิษณุเข้ามาประกบกันเนี่ย ก็อาจจะมีคำใบ้ที่ซ่อนอยู่นะครับว่าได้เวลาแล้วที่จะยุบสภาครับ ดูคอลัมน์การวิเคราะห์ทางการเมืองกันต่อครับการเมืองดุเดือดระหว่างพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรเนี่ยก็มีเห็นกันเป็นรายวันนะครับนั่นคือบทบาทของการเมืองดุนะครับ อีกเป้าประสงค์หนึ่งของคนที่ติดตามข่าวการเมืองคือเขาจะจับสังเกตว่า นอกจากการวางท่าทีกลเกมการเดินทางของพรรคการเมืองแต่ละพรรคเพื่อเอาเสียงมายังไงแล้ว เขายังมองด้วยว่าไทม์ไลน์ของการ ยุบสภา และไทม์ไลน์ของการหมดวาระของรัฐบาลชุดนี้ จะไปเลือกตั้งกันเมื่อไหร่ยังไง นะครับ มีข่าวบอกว่าไม่น่าจะถึงวันสุดท้ายคือ23มีนาคมหรอกครับ ที่รัฐบาลจะอยู่ยาวไปถึงหมดวาระเองนะครับมีกระแสแว่วๆมาคอลัมนิสต์ก็เลยวิเคราะห์กันแล้วก็ใบ้กันบอกว่าพอไปจับคำพูดนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์และไปจับคำพูดของวิษณุเข้ามาประกบกันเนี่ย ก็อาจจะมีคำใบ้ที่ซ่อนอยู่นะครับว่าได้เวลาแล้ว นะที่จะยุบสภาครับ ลองฟังการวิเคราะห์นะครับ เป็นคำพูดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับแกนนำคนสำคัญของพรรครวมไทยสร้างชาติในเวลานี้เพราะเข้ากันไปแล้วหลังจากพูดเสร็จในการปราศัยครั้งแรกที่จังหวัดชุมพรเมื่อช่วงค่ำวันที่ 28 มกราคมที่ผ่านมา ความหมายก็คือตามขั้นตอนหลังจากที่พรป.สำคัญที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งทั้ง2ฉบับ ก็คือกฎหมายพรรคการเมืองและกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสสได้รับโปรดเกล้าลงมาแล้ว ซึ่งทางกกต.ต้องมีการแบ่งเขตเลือกตั้งใหม่ครับตามกฎหมายใหม่ ที่ต้องเปลี่ยนจากเดิมเพราะว่ามีจำนวน 350 เขตนะก็เพิ่มเขตมาด้วยนะครับแบ่งเขตใหม่เป็น400 เขตนะครับในกฎหมายใหม่แล้วก็ลดจำนวนบัญชีรายชื่อไปจาก150เหลือเพียงแค่100คน แล้วก็จะต้องคำนวณตามสัดส่วนประชากรที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงในแต่ละจังหวัดด้วย ล่าสุดมีความชัดเจนมากขึ้นอีกเมื่อทางเลขาธิการกกต.นายแสวงบุญมี ได้เข้าไปหารือกับนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับเรื่องระยะเวลาในการทำงานเตรียมความพร้อมในการแบ่งเขตเลือกตั้งดังกล่าว นายวิษณุเปิดเผยว่าภายหลังการหารือกับเลขาธิการกกต.กรณีกฎหมายลูก2ฉบับประกาศใช้ โดยกกต.จะขอเวลา45วันเตรียมการเลือกตั้งก่อนยุบสภาได้หรือไม่ ว่าหากเป็นอย่างนั้นกกต.คิดถึงความสะดวกแต่บางครั้งการยุบสภาเป็นปรากฏการณ์ทางการเมือง ที่จะยึดเอาความสะดวกไม่ได้เอาเป็นว่าต้องทำให้เกิดการเลือกตั้งให้ได้ ภายใน45วันสามารถทำได้สบายๆ แต่บางทีก็เอาสบายไม่ได้นะ แต่ที่แน่ๆนะครับจากการหารือกับกกต.เนี่ย ได้ความว่าสิ่งที่เป็นปัญหาก็คือกกต.ต้องแบ่งเขตเลือกตั้งจากเดิม350เขตเพิ่มเป็น400เขต นะก็ต้องไปเอาจำนวนประชากรมาคิดคำนวณนะครับ นอกจากนั้นยังมีประชากรที่เหวี่ยงเพิ่มขึ้นลดลงในบางจังหวัดด้วย ทำให้กระทบต่อจำนวนสสและการแบ่งเขตหากกกต.แบ่งตามใจชอบ นะวันเดียวก็เสร็จแต่กฎหมายกำหนดว่าการแบ่งเขตจะต้องส่งให้แต่ละจังหวัด นะเพื่อให้กกต.จังหวัดร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดไปรับฟังความคิดเห็นประชาชนรวมทั้งพรรคการเมืองในจังหวัดนั้นๆด้วยนะครับ แบ่งกันตามสะดวกใจไม่ได้ต้องแบ่งกันตามหลักฐาน ข้อเท็จจริงตัวเลขที่ปรากฏครับ ซึ่งก็จะใช้เวลาประมาณ1เดือนก็คือเดือนกุมภาพันธ์ทั้งเดือนคือมี28วันแต่อาจจะทำให้เร็วกว่านั้นครับ หากแต่ละจังหวัดรายงานกลับมาเร็วก็ไม่มีปัญหาอาจจะใช้เวลาสัก25วันก็เสร็จนะฮะการแบ่งเขตหลังจากนั้นจะยุบสภาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่จะให้ยืด ไปเนี่ยก็คงจะไปครบสมัยวันปิดประชุมสภาในวันที่28กุมภาพันธ์พอดี แต่จะให้เร็วอย่างที่หลายคนนึกภาพเนี่ยเพราะว่าเห็นว่ากฎหมายลูกประกาศแล้วก็ควรจะยุบได้แล้วหรือเห็นว่ารัฐบาลเนี่ยเงียบเป็นการยื้อเวลาไม่ยอมรีบยุบต้องบอกเลยว่ากกต.ชี้แจงว่ายังจัดการเลือกตั้งไม่ได้อยู่ดีเพราะยังแบ่งเขตไม่เสร็จ นะที่ตนชี้แจงเนี่ยต้องการจะบอกกับประชาชนทั้งหมดและพรรคการเมืองต่างๆให้รับทราบไว้ด้วยและก็จะแจ้งให้ครม.ได้ทราบในวันที่31มกราคมก็คือวันนี้แหละครับ ว่า จะเอาเร็วแค่ไหนมันก็ทำไม่ได้เพราะกกต.ยังแบ่งเขตกันไม่เสร็จนะครับ ก็ถามต่อไปว่าแปลว่าหลังวันที่28กุมภาพันธ์เนี่ยสามารถยุบสภาได้เลยหรือไม่เพราะว่าตามไทม์ไลน์คุณวิษณุบอกเองไงว่า28วันเดือนกุมภาพันธ์ก็เสร็จและเรียบร้อยกฎหมายก็ออกมาแล้วนี่แบ่งเขตก็เสร็จแล้วก็หมายความว่ามันก็สบายๆนะครับคุณวิษณุตอบคำถามนี้บอกว่า เอาเป็นว่าเมื่อไหร่ก็ได้แล้วกันเพราะถึงอย่างไรนะครับก็ไม่ถึง45วัน และตนเองเนี่ยยังได้ย้ำกับเลขาธิการกกต.ไปว่าบางครั้งการเมืองไม่สามารถเอาสบายได้เพราะการยุบสภาเป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นถ้าจำเป็นต้องยุบในวันนี้และบอกว่ายังไม่ครบเวลา45วันให้รอไปก่อนก็คงจะรอไม่ได้แต่หากรอได้ก็ไม่ยุบอยู่ไปจนสภาครบวาระขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ทั้งหมดไม่สามารถยุบสภาก่อนที่จะรู้เขตการเลือกตั้งได้อยู่แล้วเพราะยุบสภาปั๊บเครื่องจะเดินทันทีต้องประกาศวันเลือกตั้งแต่เวลาประกาศพระราชกฤษฎีกายุบสภา ที่เสนอโดยรัฐบาลจะไม่เห็นวันเลือกตั้งนะครับเพราะวันเลือกตั้งกกต.จะกำหนดไม่ใช่รัฐบาลกำหนดและจะประกาศวันสมัครรับเลือกตั้งก็ต้องรู้วันเลือกตั้งกันก่อนถึงจะประกาศรับได้ หากการไปแบ่งเขตแบบซิกแซก นะฮะบ้านอยู่ซอยเดียวกันแต่ไปแบ่งแยกเขตกัน อันนี้เขาเรียกว่าแบ่งเขตตามใจชอบหรือแบบกิ้งก่า แขนไปทางขาไปทางเพื่อชิงความได้เปรียบ เมื่อถามถึงเสียงวิจารณ์ครับว่ารัฐบาลยื้อเวลาในการจัดการเลือกตั้งรองนายกกล่าวว่าไม่ได้ยื้อ ไม่ได้อะไรทั้งนั้นแหละครับทุกอย่างเป็นไปตามหลักซึ่งกกต.เป็นองค์กรอิสระต้องไปกำหนดเอาเองเอาเป็นว่าเมื่อฟังจากวิษณุเครืองามครับคอลัมนิสต์ที่มองเรื่องนี้เขาก็บอกว่า พอฟังจากวิษณุเครืองามเนี่ยการที่วิษณุไปหารือกับเลขากกตเนี่ย ก็ได้ข้อสรุปว่ายังไม่อาจจะยุบสภาภายในวัน2วันนี้ได้แม้ว่ากฎหมายสำคัญทั้งการเลือกตั้งทั้งการเมืองต่างๆเนี่ยจะออกมาแล้วโปรดเกล้าเรียบร้อยแล้วครับเพราะต้องรอกกตแบ่งเขตใหม่นะฮะเป็น400เขตอาจจะใช้เวลาไม่เกิน45วันนะครับและอาจจะเสร็จสิ้นก่อนเวลาดังกล่าวก็ได้ และหากให้เข้าใจก็คือในเดือนกุมภาพันธ์ค่อนไปในปลายเดือน นะครับหรืออาจจะเป็นวันที่28กุมภาพันธ์ก็เป็นวันปิดสมัยประชุมพอดี นะครับหรือวันรุ่งขึ้นก็ได้เหมือนกันเพราะเมื่อพิจารณาตามไทม์ไลน์แล้ว นะ เมื่อพิจารณาตามไทม์ไลน์แล้ว ในช่วงเดือนดังกล่าวยังมีการอภิปรายไม่วางใจรัฐบาลแบบไม่ลงมติที่กำหนดเอาไว้ก่อนนะครับคือวันที่ 15-16 มีนาคม ซึ่งก็เป็นไปได้ว่าหลังจากการอภิปรายกันเสร็จสิ้นเรียบร้อยพ่นน้ำลายกันเมามันพอสมควรแล้ว อาจจะยุบสภาเลยก็ได้ แต่อย่างที่บอกแม้ว่ารัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรีเป็นคนประกาศยุบสภาแต่ฝ่ายกำหนด วันรับสมัครการเลือกตั้งและกำหนดวันเลือกตั้งต้องเป็นกกต.เท่านั้นดังนั้นเอาเป็นว่าปลายเดือนกุมภาพันธ์ก็น่าจะยุบสภาได้มากที่สุดเลยครับทำให้การเลือกตั้งจะเกิดขึ้นในเดือนเมษายนนะครับคือยังไงถ้ารอไปถึงมีนาคมเนี่ยรัฐบาลจะเสียแต้มอีกเพราะว่าโดนฝ่ายค้านถล่มนะฮะ เขาก็เลยประเมินว่าทุกอย่าง ต้องรอให้กกต.แบ่งเขตเลือกตั้งแล้ววันเวลาต่างๆที่จะกำหนดวันยุบสภา อาจจะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคม ถ้ารอเลยจากนั้นฝ่ายค้านคำนวณวันเวลาไว้แล้ว ว่าไม่อยากให้สิ้นสุด รัฐบาล4ปีเป๊ะๆตามวันเวลา นะครับถ้าอยากจะหนีการอภิปรายก็รีบรีบยุบหลังจากแบ่งเขตกันเสร็จ นะครับ ดังนั้นพิจารณากันตามรูปการแล้วเชื่อว่าบรรดาคอการเมืองน่าจะมองเห็นแล้วว่าการยุบสภาน่าจะเกิดขึ้นประมาณไหนขณะเดียวกันนะครับนับจากนี้จะได้เห็นการเปิดตัวย้ายค่ายพรรคการเมืองกันไปกันมาโดยเฉพาะภายในวันที่7กุมภาพันธ์คาดว่าจะมีสสลาออกกันมากเพราะเป็นหลักประกันความชัวร์ในเรื่องของการไปสังกัดพรรคภายใน90วันป้องกันเอาไว้ก่อนแม้ว่าส่วนใหญ่จะเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จะยุบสภาก่อนก็ตามนะครับคือถ้ายุบสภามันมีเวลาย้ายพรรคนานขึ้นแต่ถ้าไม่ยุบสภาแล้วหมดวาระปกติพลเอกประยุทธ์ยอมให้อภิปรายไม่วางใจเนี่ยนะครับย้ายกันยากแล้วนะต้องย้ายกันให้เสร็จภายในวันที่7กุมภาพันธ์ ขณะเดียวกันครับต้องจับตามเป็นพิเศษ ก็คือนับจากนี้ไปจะเห็นได้ว่าความเคลื่อนไหวทางการเมืองดุเดือดเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ในแบบที่ไม่มีใครเกรงใจใครโดยเฉพาะฝั่งพรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันซึ่งไม่เว้นแม้แต่พรรค รวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐและภูมิใจไทยเป็นต้นเพราะทั้ง3พรรคก็มีผู้นำล้วนต้องการเป็นนายกรัฐมนตรีทั้งนั้นแม้ว่าหากพิจารณาแล้ว นะครับพวกเขาล้วนมีโอกาสกลับมาจับมือกันเป็นพรรคร่วมรัฐบาลกันอีกครั้งก็ตามนะครับแต่นาทีนี้ด้วยตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นเดิมพันต่างฝ่ายล้วนมีเดิมพันสูงดังนั้นเป้าหมายเฉพาะหน้าก็คือแต่ละพรรคดังกล่าวต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้สสมากที่สุดเพื่อสร้างพลังการต่อรองในเก้าอี้นายกคนต่อไปคือคนที่30นะครับ ดังนั้นเนี่ย คอลัมนิสต์จึงสรุปเอาไว้ว่า ถ้าสรุปอีกทีก็ต้องบอกว่านับจากนี้บรรยากาศทางการเมืองจะเริ่มเข้มข้นเดือดพล่านกว่าเดิมหลายเท่าบรรดาวิชามารก็ถูกงัดออกมาเพราะเหมือนกับการเริ่มเข้าโค้งสุดท้ายนับถอยหลังสู่การเลือกตั้งและการยุบสภาแล้วที่ต้องจับตาเป็นพิเศษก็คือเกมระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเอง และที่มองข้ามไม่ได้คือเราอาจจะได้เห็นเกมหักเหลี่ยมระหว่าง2ปอชัดเจนยิ่งขึ้นทั้งในเรื่องนโยบายและผลงานเพราะมันทับซ้อนจนแยกกันยาก แต่เพื่อเป้าหมายข้างหน้ามันก็ต้องทำนะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580